สวัสดีครับ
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 พี่จิตรครับ
ผมเชิดพงษ์สุวรรณบุตรครับผม
ชื่อเต็มเลยพี่พงศ์
มาเต็มมาเต็ม
<laughs> วันนี้เราได้มาลองตัว Pan America นอกสถานที่ครับ feeling เป็นไงบ้างพี่
หลังจากที่เราเห็นการ test ที่หน้าโชว์รูมกันบ้างแล้วนะฮะวันนี้ก็ถือโอกาสว่าโชคดีเราได้มา outdoor กันคำว่า outdoor ก็อาจจะมีออฟโรดกันนิดๆหน่อยๆไม่ได้ full off-road ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้ออกมา
ครับผม
outdoor แล้วก็ได้ลอง feeling ขับขี่แบบหลายๆเราก็ขี่อยู่หลายชั่วโมงนะ
ครึ่งวันอ่ะพี่
แล้วก็หลายชั่วโมงก็พยายามที่จะลองทดสอบดูว่า feeling มันเป็นยังไงในมุมของความเป็นรถ Adventure Off Road ในลักษณะแบบ Touring อย่างนี้เนี่ยนะฮะตอนนี้สิ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือเครื่องแรงถ้าในมุมของพี่นะสำหรับความเป็นออฟโรดเนี่ยมันแก้อาการรถได้ลักษณะของรถที่มีเครื่องแรงๆเนี่ยมันสามารถแก้อาการรถในจังหวะที่ต้องแก้ปัญหาเนี่ยพอคันเร่งมันกระชับเนี่ยมันทำให้เราคล่องตัวในการแก้ปัญหา
ครับ ครับผม
ก็ถือว่าตรงนั้นก็น่าจะสนุกแต่วันนี้คือแค่เบาๆนะครับส่วนช่วงล่างเท่าที่สัมผัสได้เนี่ยนะครับก็คือว่าถือว่าเมื่อกี้เราผ่านลูกระนาดเล็กๆน้อยๆตุ่ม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 ทั้งความเร็วความช้าเนี่ยก็ถือว่ามันรองรับได้สบายน่าสนุกสำหรับ
ครับ
ชาวออฟโรด
วันนี้ผมได้ขี่ทดลองขี่ตัว Special นะ
Special
หลักๆเลยที่ชอบมันมากเลยก็คือโช้คไฟฟ้า คือผมน้ำหนักประมาณ 80 up ขึ้น โดยน้ำหนักรถคันนี้กับโช้คไฟฟ้ามันตอบโจทย์สำหรับผม และที่ชอบก็คือเวลาขี่นะ มันจะปรับโหมดสูงอัตโนมัติเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบตรงนี้เลยครับ ถังน้ำมันที่เล็กเพรียว คือเราเวลาเราขี่ออฟโรดนะครับมันจะทำให้การเราหนีบกิ๊บอะครับพี่นะ
Movement ครับ
กิ๊บถังอะมันค่อนข้างที่จะคล่องตัวดี
ถ้าเมื่อไหร่เราจะมาขี่รถในมุมแบบ dirt นิดๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
การ movement มันเป็นเรื่องสำคัญตัวปีกถังด้านข้างเนี่ยมัน movement ได้ทุกระยะ
ง่าย
มันก็ง่ายนะครับ control ง่ายเป็นรถ control ง่ายเนาะ
ครับผม
ง่ายขี่ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย
ABS นี่เขาแน่นอนเลยนะคันนี้นะ คือจึ๊ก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 ตลอดเลย
ที่บอกว่า Brembo เขาทำมาให้เนี่ยตั้งแต่ทางเรียบมาทางตรงมาทาง high speed มาแล้วก็มาในทางออฟโรดเนี่ยเบรกโอเคเลยเบรกอยู่เบรกมั่นใจสบายสบายมาก
ครับ ใช่ เอาอยู่เอาอยู่ คันนี้โดยรวมผมว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะพี่จิตรเนาะ
control ง่าย
control ง่ายแล้วก็ด้วยพลัง 1,250 ซีซี โอ้โห กำลังเหลือๆ touring ไกลๆสบายเลย
วันนี้เนี่ยเราได้มา outdoor แบบออฟโรดนิดนิด
ทำความรู้จักกันแบบ
นิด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 
นิดๆ <laughs> เห็นว่าจะมีการทำความรู้จักแบบว่าจัดเต็มยาวๆยังไงบ้างพี่
ยาวๆ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ของเรานะฮะที่บอกว่าเป็น
ครับ
Long Way เบตงเราจะไปกินนอนกับเขาสักอาทิตย์หนึ่ง
เต็มเลยอาทิตย์หนึ่ง
ทาง on-road ก็ถือว่าเบตงก็คือไกลที่สุดในประเทศไทยนะ
ใช่ใช่
ขี่ออกจากกรุงเทพเลยใช่ไหมพี่
จากกรุงเทพไปครับ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเราจะมีการให้ติดตามเนาะเราจะมี Exclusive ติดตามไปด้วย
ครับ
เร็วๆนี้
ครับก็เดี๋ยวติดตามไปที่ AAS นะครับ Harley Davidson นะครับ
นะครับผม
ครับผม
งั้นมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะได้ทดลองรถที่หน้าโชว์รูมเร็วๆนี้อีกเช่นกันนะครับทาง
ครับ
AAS ก็จะมี Demo Day ลูกค้าที่อยากจะ test หลายๆชั่วโมงแบบเราแล้วกันสนใจแบบ
ใช่ใช่
test หลายๆชั่วโมงก็เดี๋ยวรอติดตามหน้าแฟนเพจ
ติดตามกันออกไปว่าโปรเจกต์ดีๆสนุกๆลองเวเบตงจะเป็นยังไงขอบคุณพี่ทั้งสองคนครับ
ไปพี่จิตรเย้
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ